สวัสดีจ้า พบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนลจ้าพี่น้อง มื้อนี้น้องอุ้ยพาพี่พาน้องเฮามาเลี้ยงควายออนไลน์อีกจ้า มาเลี้ยงทางนอกจ้า มื้อนี้บ่ได้เอาไว้อยู่นาเจ้าของจ้า เอามาเลี้ยงนาเพิ่นจ้า มื้อนี้จูงมากะไกลเติบจ้า อันนั้นกะเจ้าเก่งเฮาจ้า กินหญ้าในสระจ้า สระน้ำแห้งแล้ว ส่วนทางหลังน้องอุ้ยนี่ก็คือน้องอุ้มบุญจ้า ฮ้อนคักจ้าพี่น้อง เดี๋ยวนี้ 4 โมงครึ่งสิ 5 โมงแล้ว แดดยังเปรี้ยงๆ อยู่จ้านี่ เป็นจังไดจ้า ทางอื่นฮ้อนแล้วก็แห้งแล้งคือทางน้องอุ้ยบ่ โอ้ ทางบ้านอุ้ยแห้งแล้งหลายจ้า แห้งแล้งคักแล้งแน่อีหลีเด้พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งการเลี้ยงควายของอุ้ยจ้า ก่อนสิพาพี่พาน้องเฮาไปเบิ่งควายงามๆ อยู่คอกหนึ่ง อยู่บ้านนี่ก็บ่ไกลจากบ้านน้องอุ้ยดอกจ้า แต่สิพาพี่พาน้องเฮาไปเบิ่งอีกอยู่ งามส่ำใด เป็นตามักนำส่ำใดพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับสาวอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนลเด้อจ้า ว่า โอ้ย อยากเห็นเด้ คอมเมนต์เข้ามาหลายๆ จ้า เดี๋ยวอุ้ยสิพาพี่พาน้องเฮาไปเบิ่งทายาทของเก้าเจริญจ้า งามใหญ่ส่ำใด แม่พันธุ์งามใหญ่ส่ำใด พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้า เดี๋ยวอุ้ยพาพี่น้องเฮาไปเลี้ยงควายจ้า ไปเบิ่งเจ้าเก่งกินหญ้า รับกลิ่นอายแดดฮ้อนๆ นำกันจ้าพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศเจ้าเก่งกินหญ้าจ้า <coughs> นี่ก็เป็นหญ้าในสระจ้าพี่น้อง ส่วน โอ้ย ลูกสาวเพิ่นก็มาโอนอัวกับพ่อดิจ้า นั่นล่ะจ้า น้องบุญคำ ลูกตัวที่สองของเจ้าเก่งเฮาจ้า กำลังเป็นตาซังคักจ้าตอนนี้ ส่วนพ่อเพิ่นก็กินหญ้าแบบนี้ล่ะจ้า ไอ้เขาเอิ้นหญ้าไผ่จ้านี่ ควายสิมักกินดีจ้านี่ หญ้าแบบนี้ เอาเก่งเอา เก่งเอาเก่ง อ่ะ นี่ เอา เอามาเอา เอานำแม่ด้วยหน่อย เอา มา มากินเร็ว นี่ เพิ่นมักจ้า กินดีคัก โอ้ย เสียงหย่ำแหม พู้นน่ะ แซ่บคัก บ้านน้องอุ้ยเอิ้นหญ้าไผ่จ้านี่ นี่จ้า ลำต้นสิเป็นเครือสีแดง คล้ายๆ ไผ่อีหลีเด้พี่น้อง สมกับผู้เฒ่าเพิ่นพาเอิ้นหญ้าไผ่อยู่จ้ะ ควายก็กินดีจ้ะ เอาเก่ง เก่ง เอานำแม่ก่อนเอา เฮ้ย หวกดู เอานี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะ เห็นไปอะ อ่ะ นั่น ส่วนลูกสาวน้องบุญคำ บุญคำเขาก็มากินหญ้าป้องอ่อนๆ จ้า เฮ้ย สาวน้อยขี้อ้อน ขี้อ้อนมาก โอ้ย หมุนยังมาลูก โอ้ย มดเจาะ ปาด มดกัดพี่น้อง มดดำเจาะหูมา โอ้ยเนาะ ไหนเบิ่งดู อีแม่เบิ่งดู หันมา อีแม่เบิ่งไหม บุญคำ มดคิวๆ มดดำแม่เบิ่งดู น้องสาว น้องสาวน้อยขี้อ้อน สาวน้อยขี้อ้อนขี้ดื้อนำ แม่นบ่นี่ ขี้ดื้อคัก เอา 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 พี่ดมหา พี่ดมหา เอา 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 สิไปดมเฮ็ดหยังนั่นน่ะ สิไปดมเฮ็ดหยัง เบิ่ง เบิ่ง กอดคอพี่น้อง กอดคอมันจังซี่เลยเนี่ย ไปกินหญ้าลูกไป เอาละ พอแล้ว เบิ่ง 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 อะ อึ๊บ นี่ เอา กินบ่นี่ เอากิน จับยัดใส่ปากเลย เอา กิน กิน ป้อนหญ้า ป้อนหญ้าสาวบุญคำก่อนพี่น้อง ลูกสาวหล่า นั่น เอ้า มื้อนี้น้องอุ้ยบ่ได้เอาไม้มานำจ้ะ บ่ได้เอาไม้เซลฟี่มาพร้อม พี่น้องก็เลยแบบมือก็สิบังหน้ากล้องแน่ กินหมดบ่ คำใหญ่เกินไปไหมคะ นี่ปากเพิ่นกินด้วย เก่ง เก่งกินบ่นี่ เก่งเอา ขึ้นมากินพี้ก่อนมา อันนี้ก็อยากกินนำ เอาอีแม่ป้อน อ้ำ โอ้ย กินคำใหญ่จังเลย กินดีๆ ลูก อ่ะ กินคำใหญ่ๆ เลย กินเก่งๆ <laughs> ไปแล้วพี่น้อง เราย่านเพิ่มทรัพย์ ไปแล้วบัดนี้ มา ลงมาพี่เก่ง ไปแล้ว เก่งมาพี่ มากินอุ้มนี่ก่อน มากินพี่ก่อน หยับมา หยับมากินนำแม่ก่อนเร็วๆ เก่งนะพี่ อึ๊บ นี่ อ่ะ พ่อพันธุ์ในคอกจ้า นี่ก็ลูกสาวเราก็คือน้องบุญคำกับเจ้าพูนทรัพย์เหรอจ้า เอา เอา เอานี่ เอา หญ้าที่บ่ชอบก็บ่กินเด้ โอ้ย แดดดีคักจ้า นั่นอยากหยอกกันนะ บ่ให้หยอก ถอย เก่งถอย เอ้า นี่ละจ้าพี่น้อง บรรยากาศรอบๆ ในการที่ว่าอุ้ยมาเลี้ยงควายตอนค่ำจ้า ทั้งฮ้อนทั้งเมื่อย แต่ก็มีความสุขแบบลูกชาวนา คนอีสานบ้านนอกเฮาจ้า เพลิดเพลินนำจักหน่อยบ่จ้า ผู้ใดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในกรุงเทพฯ กรุงไทย เห็นบรรยากาศแบบนี้เป็นจั่งใดจ้า อยากกลับบ้านบ่ บ้านเฮาเดี๋ยวนี้กะบ่มีเวียกมีงานหยังแล้วจ้าพี่น้อง แล้วจากเฮ็ดนาเฮ็ดอ้อยกะ บางคนกะหันเหไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดกะไปบ่ได้จ้า โรคโควิดระบาดหนัก ไปทางใดกะไปยาก อุ้ยกะอาศัยได้เลี้ยงควายนำบ้านเฮานี่แหละจ้า พี่น้องคันฮักคันคิดฮอดบ้านก็อย่าลืมเบิ่งคลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เขียนคอมเมนต์เข้ามาหลายๆ เด้อจ้า อุ้ยกะเป็นกำลังใจให้พี่น้องเฮาทางไกล สู้ต่อไปจ้า บรรยากาศเป็นจั่งใดจ้า พู้นแม่ออมสินเฮาก็อยู่พู้นจ้า พู้น กินหญ้าอยู่มุมพู้นจ้า นี่ก็เจ้าเก่ง เจ้าเก่งหนุ่มรูปหล่อประจำคอกจ้านี่ เล่นได้ขี่ได้จ้า ฮู้หลาย เก่ง แซ่บบ่ เดี๋ยวพาลูกเอาหญ้าไผ่สู่ลาวกินจ้า นี่ ลาวชอบแบบนี้จ้านี่ นี่จ้า แซ่บนี่ แบบนี้ลาวกินดีจ้า นั่น ลอยหลังอีแม่ยัง กินนำบ่ เอา เอา กินบ่ เออ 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 อย่าเฮ็ดอีแม่ <laughs> แม่บอกว่าอย่าเฮ็ดอีแม่ มันสิกินก็กิน เอา โอ้ย บุญคำ บุญคำ เฮ้ย อย่า อีพ่อเก่งเฮ็ดเลย เป็นได ยามมื้อเช้าพี่น้อง ลุกขึ้นมาปลุกเฮาพุ้นเด้อ ตัวน้อยๆ นั่นน่ะ หาหมู่เล่นจ้า เดิกปานใดก็บ่นอน คันเห็นเปิดไฟละแม่นละ ออกมากวนโลด อุ้มบุญ อุ้มบุญน้อย บุญ กินหญ้าอย่างแซ่บเลย ตัวน้อยๆ นึกว่าสิเลี้ยงบ่ใหญ่เนาะพี่น้อง ลาวก็เป็นสาวขึ้น งามขึ้นอยู่จ้า แต่ว่าลาวบ่ทันได้สูงซื่อๆ เดี๋ยวนี้ พูดนะ กินหญ้าเก่งจ้า กินหญ้าเก่งสุดโตเลย เบิ่งเจ้าเก่งเฮาสิไปเล่นตมในสระอีกแล้วพุ้น นั่น นั่น เล่นตมเด้บัดนี้ เล่นตมเด้บัดนี้ เอา บุญคำ บุญคำ หาหม่องเล่นตมอีกซะเนาะ โอ้ย ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนหลาย ขนาด 5 โมงแล้วจ้านี่ 5 โมงแล้ว ยังฮ้อนยังแดดอยู่เลยจ้า จ้าพี่น้อง น้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนลก็สิได้ลาไปก่อนจ้า เบิ่งหลายๆ ย่านพี่น้องเบื่อ คันมักคันคิดฮอดคอกควายของน้องอุ้ย อยากให้น้องอุ้ยมา พามาเบิ่งคอกควายอยู่นาของอุ้ยอีก ก็ให้พี่น้องคอมเมนต์มาหลายๆ ได้จ้า แต่ว่าเบิ่งสภาพลูกสาวอุ้ยเดี๋ยวนี้ <laughs> รบกวน กวนตลอดพี่น้อง จ้า มื้อนี้น้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนลก็ได้ลาไปก่อนจ้า พบพ้อกันได้คลิปใหม่คลิปหน้าจ้า มื้อนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า